โรงแรมนี่เมื่อก่อนก็จะเป็นเฮือนเนาะ Wilaiguyเห็นในรูปเก่าเป็นเฮือนหลังหนึ่ง แล้วเขาก็มาต่อเติมให้เป็นโรงแรมค่ะ นี่ แผนที่ โอ้ ข้างล่างนี่แบบว่าหวาดเสียวมากค่ะทุกคน เบิ่งแน่ หวาดเสียวมากๆ โอ้ย Wilaiguyกลัวความสูงค่ะ บอกตรงๆ ว่ากลัวความสูงมาก เสียว หน้าผาแบบว่าอันนี้มาก เบิ่งแน่ น่ากลัวมาก Wilaiguyเพิ่งเคยมาย่างนะคะ นี่แถบนี้ เพราะว่าตอนนั้นก็พาลูกมาย่างเนาะ ก็โดนแล้ว แต่ก็บ่ได้มาแถบนี้ น่ากลัวมากอะ หน้าผาชัน มาเล่นๆ กันตรงนี้นี่บ่ได้เลยเนาะ โอ้ย ตกลงไปนี่บ่เหลือค่ะทุกคน เบิ่งนั่น Wilaiguyกลัวความสูง ไปอยู่บ่ <laughs> เสียวๆ ติดใจต้มกระดูกหมูค่ะทุกคน เบิ่งนะ มื้อนี้ Wilaiguyใส่เห็ดนำค่ะ จะมาตัดว่านหางจระเข้ไปทาหน้าค่ะทุกคน ไหนจะเลือกอันไหนดีนะ เสียดาย เสียดายจนบ่กล้าตัดมาทาหน้าแต่ว่า อันนี้เฮาก็ต้องเดี๋ยวจะขยายแล้วก็ Wilaiguyก็จะเลยอยากตัดให้เพิ่นเกิดมาใหม่เนาะค่ะ เอาอันนี้แหละ เดี๋ยวรอบหน้าก็จะเอาข้างล่างอันนี้ นี่ค่ะ
You need to go anywhere, Lee?
What?
Do you need to go anywhere?
No.
To get anything?
Lazy. I want to go Ballymoney, get noodles, but I lazy.
I have to go out.
Where?
Post office.
Go ahead.
Hmm?
Go ahead. เบิ่งแหน่ยาง อุ้ย นี่แหละ ยางนี่แหละเพิ่นจะเฮ็ดให้เฮาแพ้นะคะ แต่ Wilaiguyจะตัดเอานิดหน่อยนะคะทุกคน ตัดแค่นี้พอ อันนี้ก็จะเก็บไว้ นี่ค่ะทุกคน ที่จริงนะ Wilaiguy น่าจะตัดก่อนแล้วก็ไปล้าง เพราะว่าน้ำยางเพิ่นเขาเรียกว่าหยังนะก็บ่รู้กันไผรู้เนาะก็คอมเมนต์บอก Wilaiguy แน่ค่ะ นี่ เอาก็เอามาทาหน้าค่ะ เอาแบบนี้เลยค่ะ ทาหน้าแบบนี้เลย นี่ เดี๋ยว หน้าแบบเป็นเหี่ยวๆค่ะทุกคน Wilaiguyก็เลยจะมาทาหน้านะคะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้ UK ค่ะทุกคนเป็นจังได๋สบายดีกันหรือเปล่าคะ Wilaiguyไปซื้อกุ้งมาค่ะทุกคน กุ้งหมดนะคะในกุ้ง กุ้ง ตัวใหญ่ๆ ราคา 9 ปอนด์ 9 ปอนด์ 9 ประมาณเกือบ 10 ปอนด์ 10 ปอนด์นั่นแหละค่ะ อีกแค่เซนหนึ่งจะฮอด เขาเรียกว่า P 1 P นะคะ อีก 1 P ก็จะฮอด 10 ปอนด์ค่ะทุกคน Wilaiguyมักเว้าเซน <laughs> มักเว้าเซน มักเว้า คันเซนก็จะเป็นดอลลาร์เนาะค่ะ บ่แม่นปอนด์ เฮาก็จะใส่ P เงิน P เป็น 1 P 2 P แล้วก็เป็นปอนด์ เป็น 10 ปอนด์ 20 ปอนด์ ประมาณนี้เนาะ นั่นแหละค่ะ Wilaiguyก็สิมาเว้าสู่กันฟัง แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ เขียนความคิดเห็นนะคะ ว่าที่ Wilaiguyต่อจากคลิปที่แล้ว Wilaiguyถามทุกคนว่า ทุกคนคิดว่าแบบใด Wilaiguyควรจะเฮ็ดแบบใดดี Wilaiguyควรจะไปคุยกับผู้จัดการ หรือว่าปล่อยผ่านไป นั่นแหละค่ะ Wilaiguyก็ขอขอบคุณหลายๆ สำหรับคอมเมนต์เนาะค่ะ ที่เข้ามาแนะนำ Wilaiguy Wilaiguyก็กลับไปทบทวนเนาะค่ะ เพราะว่าบางเทื่อ Wilaiguyเป็นคนที่บ่มักความบ่ถูกต้องจั่งซี้นะ ถ้าอิหยังที่เฮาผิด Wilaiguyก็ยอมรับ อันนี้ก็คือ Wilaiguyก็ยอมรับว่า Wilaiguyเป็นผิดนะคะ เพราะว่าอันนั้นมันก็คือหน้าที่เฮาที่เฮาต้องรับผิดชอบทำความสะอาด แต่มื้อนั้นก็บ่แม่นว่าบ่มีไผไปเช็ค บ่มีไผไปตรวจ แต่คนที่ตรวจเป็นหยังคือมันแบบมีความผิดกันหลายคนจั่งซี้นะคะ แต่บ่แม่นว่าเป็นแต่ Wilaiguy มื้อนั้นถ้าสมมุติว่าคนที่เขาไปตรวจ เขาคล้ายๆเป็นรองผู้จัดการ ถ้าสมมุติว่ามื้อนั้นเพิ่นไปตรวจหมดทุกห้อง เพิ่นก็น่าจะเห็นว่าห้องมันบ่ได้เฮ็ดก่อนที่ลูกค้าสิเข้า แล้ว Wilaiguyก็ยังบ่ทันได้ไปไส Wilaiguyก็ยังอยู่ในนั้นอยู่ Wilaiguyยังบ่ทันได้เลิกงาน ยังบ่ทันได้เซ็นออก ในขณะที่เพิ่นไปตรวจ Wilaiguyก็บอกเพิ่นแล้วว่าให้เพิ่นไปตรวจดีๆ เด้อ บางเทื่อ Wilaiguyอาจจะหลงจะลืมอิหยัง Wilaiguyก็เลยบอกเพิ่นจั่งซี้ แต่กลับกลายเป็นว่าคนไปตรวจบ่เห็นว่าห้องบ่ได้เฮ็ด แต่ Wilaiguyถูกด่าผู้เดียวจั่งซี้นะคะ แต่ Wilaiguyก็มาคิดอีกเทื่อหนึ่งว่า Wilaiguyก็จะปล่อยไปค่ะ ปล่อยไปในที่นี้ Wilaiguyก็จะมาปรับปรุง ปรับปรุงก็คือว่า Wilaiguyจะปล่อยเรื่องนี้ไป เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่ว่ามันอาจจะหนักกว่านี้ แล้วมันก็จะเป็นการที่ว่า Wilaiguyจะสร้างศัตรูมากกว่านี้ หลายๆคนจั่งซี้นะคะ Wilaiguyก็เลยเอาเป็นว่า Wilaiguyบ่เว้าหยังดีกว่า แล้ว Wilaiguyก็พยายามจะมาปรับปรุงในที่ว่า Wilaiguyจะเขียนไว้ทุกอย่าง เขียนไว้ทุกอย่าง รายละเอียดทุกอย่าง เวลา Wilaiguyไปเฮ็ดห้อง แล้วคราวหน้าคราวหลัง เก็บไว้ประมาณ 2 อาทิตย์ เพราะว่าภายใน 2 อาทิตย์นี้ บางเทื่อลูกค้าเข้า บางเทื่อลูกค้าบ่เข้าจั่งซี้ มันก็จะอยู่ภายใน 2 อาทิตย์นี่แหละค่ะ 2 อาทิตย์นี่ เฮาก็ยังสิได้เอามาให้เพิ่นเบิ่งได้ว่า เฮาเฮ็ดหรือเฮาบ่เฮ็ด เฮาก็ยังสิบอกเขาได้จั่งซี้นะคะ ถ้ามีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นอีก Wilaiguyก็จะเขียนไว้ทุกอย่าง แล้วก็จะพยายามเช็ค แล้วก็เบิ่งดีๆ บางเทื่อมันบ่ได้เฮ็ดแต่ Wilaiguy แล้วบางเทื่อ Wilaiguy ก็บ่ได้มีเวลาสิมาตรวจมาเช็ค การที่ว่าทำงานจั่งซี้ได้เงินเดือนส่ำกันหมด แต่ว่า Wilaiguy ต้องมาเช็ค เพราะ Wilaiguy ทำงานก่อนคนทำความสะอาดที่อยู่ในนั้นส่วนมากจั่งซี้นะคะ Wilaiguy ก็เลยต้องมาเช็ค เช็คหยังมากกว่าเก่า แต่ว่ามันก็บ่รู้สึกว่าแฟร์สำหรับ Wilaiguy ปานใด ในเมื่อที่ว่าอิหยังก็ต้องมาลงที่ Wilaiguy แต่เป็นหยัง Wilaiguy จะต้องมาคือว่าถูกด่าอยู่ผู้เดียว ทั้งที่มันเฮ็ดงานร่วมกันจั่งซี้นะคะ มันมีหลายคนที่อยู่ใน มันมีชื่อ มีอยู่ประมาณสองคนที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่สองอย่าง ก็คือหมู่ Wilaiguy ก็ล้างจานอยู่ข้างล่าง แล้วก็ขึ้นมาซอย นี่เพิ่นก็มีชื่อในแม่บ้านคือกัน เพิ่นก็เฮ็ดงานสองอย่างจั่งซี้นะคะ แล้วก็มีน้องรีเซพชันผู้หนึ่ง เพิ่นก็เฮ็ดงานสองอย่างคือกัน เฮ็ดแม่บ้านกับเป็นรีเซพชันจั่งซี้ มันก็บ่แม่นแต่ว่า Wilaiguy เพิ่นอีกผู้หนึ่งรีเซพชัน เพิ่นก็เฮ็ดงานมาก่อน เพิ่นก็สามารถที่จะมาตรวจมาเช็คได้ แต่ Wilaiguy เป็นคนที่ถูกด่า Wilaiguy งงที่สุด แล้วก็มีอีกมื้อหนึ่ง ที่พนักงานรีเซพชันก็บ่ได้เขียนให้ Wilaiguy ว่าควรจะเฮ็ดห้อง แล้วลูกค้าเข้า พอลูกค้าเข้าห้องบ่ได้เฮ็ด เพิ่นก็ไปเปลี่ยนห้อง แล้วก็บอกให้ Wilaiguy ไปเฮ็ด ในตอนนั้นก็ยังทันอยู่ เพราะว่า Wilaiguy ยังอยู่ในนั้นอยู่ อันนี้เฮาก็คือพยายามซอยกัน บ่อยากให้ไผได้รับปัญหาเนาะ คันคนได้รับปัญหาก็คือทุกคนจั่งซี้นะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าคนทำความสะอาดบ่อยู่ มันก็จะเกิดปัญหาทุกคนจั่งซี้นะ มันก็เลยซอยๆกันไป บ่อยากให้ไผมีปัญหาทางนั้นจั่งซี้นะ สำหรับตัว Wilaiguy Wilaguy คิดว่า Wilaguy บ่อยากให้ไผได้รับปัญหาทุกปัญหาแหละ บ่อยากให้ไผถูกด่า เพราะ Wilaiguy ก็ชอบทุกคนนะคะ ในที่ทำงานของ Wilaguy Wilaguy ก็ถือว่าเพิ่นดีกับ Wilaguy หมดจั่งซี้นะ เพราะ Wilaguy บางเทื่อ Wilaguy ถ้าบ่สนิท Wilaguy จะบ่ค่อยปากกับไผปานใด เวลาเฮ็ดงาน Wilaguy ก็สิ มันเมื่อยนะคะ มันก็จะตั้งใจ บ่อยากสิไปคุยไปปากนำไผหลาย ย้านมันบ่แล้ว ว่าง่ายๆซะ เบิ่งหน้ารู้สึกโทรมๆ โทรมๆ รู้สึกว่าจะป่วยสิเป็นไข้อีกแล้ว อีกหนึ่งอย่างนะคะ Wilaguy ก็ขอขอบคุณครอบครัวทางเมืองไทยที่เข้าใจ Wilaguy นะคะ เข้าใจในที่นี้ก็คือว่าปัญหาเงินๆทองๆเนาะ ไผที่อยู่ต่างประเทศ ปัญหาเรื่องนี้จะสำคัญที่สุด ไสเฮาจะต้องมาใช้จ่ายในครอบครัว สามี Wilaiguy Wilaguy บอกให้ฟังมาหลายๆคลิปแล้วเนาะ เพิ่นก็จะจ่ายอีหยังส่วนมาก เพิ่นจ่ายทุกอย่าง ทั้งอาหารอีหยัง นอกเหนือจากบางอย่างที่เพิ่นบ่ได้ไปช็อป Wilaiguy ก็ซอยจ่ายเพิ่นเอง คืออาหาร Wilaiguy คืออย่างเช่นกุ้ง Wilaiguy ก็ไปซื้อเองค่ะ Wilaiguy จ่ายเอง ก็ Wilaguy รู้สึกว่าอีหยังที่เฮาพอจ่ายได้เฮาก็จ่ายซอยสามีไป เพราะสามีก็ใช้จ่ายหลายอย่าง ใส่ลูกสองคนอีก เพิ่นก็เป็นคนรับผิดชอบ เพราะว่าลูกเพิ่นเนาะ เพิ่นก็รับผิดชอบ Wilaiguyก็ซอยเล็กๆน้อยๆจั่งซี้นะคะ ค่าไฟค่าหยังเพิ่นก็เป็นคนจ่ายหมด แล้ว Wilaiguyก็เลยต้องมาซอยเพิ่นจ่ายในบางอย่าง ในการใช้ชีวิต ดำรงใช้ชีวิตอยู่นี่ เฮาก็ต้องใส่ซื้อเสื้อผ้า ซื้อรองทงรองเท้า คนอยู่นี่เนาะ เพิ่นจะเป็นสไตล์แบบว่าแต่งโตแหน่ แม่นบ่คะทุกคน แต่งโตแหน่ บ่แม่นเฮาสิใส่ซกมด มกสิใส่หยังก็ได้ มันก็บ่แม่น บางเทื่อคันเสื้อผ้าพอเริ่มเก่า เฮาก็อยากเปลี่ยนใหม่ อยากให้มันออกสังคม ให้มันดูดีแหน่ ประมาณนั้น แต่ว่าเว้าอีหลีก็ Wilaiguyก็ช่วงนี้ Wilaiguyก็บ่ค่อยได้ซื้อหยังดอกค่ะ Wilaiguyก็จะไปซื้อตอนช่วงลดราคาโน่นนี่นั่นจั่งซี้นะ นั่นแหละ แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง Wilaiguyก็พยายามจะส่งเงินกลับบ้าน บางเทื่อครอบครัวทางเมืองไทยเพิ่นก็ใช้เงินหลาย ใส่ลูกใส่หลาน ใส่พ่อเพิ่นก็ไปลงทุนนู่นนี่นั่น กว่าจะได้ผลผลิต กว่าจะได้ขาย มันก็ใช้เวลา และระยะเวลาที่ว่ากว่าเพิ่นจะได้ขาย เพิ่นก็ต้องลงทุนซื้อปงซื้อปุ๋ยอิหยังหลายอย่างเนาะ บ้านเฮานั่นแหละค่ะ มื้อนี้นะคะ มื้อนี้ Wilaiguyก็คุยกับทางบ้านเนาะ แม่ก็บอก Wilaiguyว่า บ่ต้องส่งเงินมาหลายเทื่อดอกแต่ละเดือน เพราะว่าส่งมานิดๆหน่อยๆก็พอ หลังจากที่ Wilaiguyได้ทำงาน Wilaiguyก็ส่งเงินกลับบ้านนะคะ ส่งเงินกลับบ้านก็พยายามส่งเท่าที่ตัวเองส่งได้ Wilaiguyก็บ่ได้ส่งหลายปานใด แต่บางเทื่อ Wilaiguyก็ส่งหลาย ใส่อยากส่งไปให้ลูกให้หลาน อันโน้นนี่นั่นแหน่ ใส่ค่ากินค่าอยู่ เฮาก็ทนบ่ได้เนาะค่ะ ถ้าสมมุติว่าโทรไปแล้วครอบครัว โอ๊ย บ่มีเงินซื้อกับคงกับข้าว